ปัจจุบันนี้นะครับ Memory ของการ์ดจอที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปเนี่ยฮะมันคือ GDDR6 นะครับจะเป็น 6x จะเป็น Memory Bandwidth เท่าไหร่กี่กิกะบิตต่อวินาที อันนั้นก็อยู่ในหมวดของ GDDR6 ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมยังเรียกว่ายุคปัจจุบันนี้เป็นยุคของ GDDR6 นะฮะสำหรับการ์ดจอพวก HBM อันนี้มันก็มีแต่ว่ามันเป็นอะไรที่น้อยกว่ามากนะครับหลายหลายคนมีคำถามว่าแล้วการ์ดจอรุ่นถัดไปที่มันเป็น Memory แบบ GDDR7 เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่นะครับบอกตรงนะครับผมก็ไม่รู้และไม่มีใครรู้นะครับเพียงแค่วันนี้ผมมีรายละเอียดอะไรต่างๆเกี่ยวกับ Memory GDDR7 มาเล่าให้ฟังกันเฉยๆนะครับโดยที่ข้อมูลเนี่ยออกมาจากทาง Samsung นะครับ Samsung เองก็เป็นผู้ผลิต Memory Chip ที่เป็นเจ้าใหญ่อันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับปัจจุบันนี้การ์ดจอถ้าคุณแกะออกมาคุณก็จะเห็นว่าโอเคบางตัวเป็นชิป Samsung บางตัวเป็นชิป Micron อะไรอย่างนี้นะครับก็น่าจะพอรู้กันแล้วนะครับว่าเขาเป็นเจ้าใหญ่นะฮะหลักๆแล้วเนี่ยเขามาให้ข้อมูลว่าไอ้ Memory แบบ GDDR7 เนี่ยมันจะใช้หลักการ Signaling แบบ PAM3 นะครับหรือว่า Pulse Amplitude Modulation นะครับซึ่งจะทำให้ efficiency หรือว่าประสิทธิภาพต่อการบริโภคพลังงานของเขาเนี่ยดีขึ้นกว่า GDDR6 ปัจจุบันถึง 25% นะครับ GDDR6 ปัจจุบันเนี่ยใช้เทคโนโลยี non return to zero นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ signaling ของเขานะครับและ Samsung เนี่ยยืนยันเพิ่มเติมด้วยว่า bandwidth ของ GDDR7 เนี่ยจะทำให้สูงสุดที่ประมาณ 36 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบชิปแรม 36 กิกะบิตอะไรอย่างนี้ก็เรียกได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยเฉลี่ย GDDR6 นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 18 กิกะบิตต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็คือเฉลี่ยเฉยๆนะครับ ซึ่งหมายความว่าตรงนี้ถ้าสเปคออกมาอย่างนี้จริงๆนะครับ แปลว่าชิปแรมตัวหนึ่งของ GDDR7 เนี่ยมันจะมี bandwidth โดยรวมสูงกว่า GDDR6 ถึงเท่าตัวตามทฤษฎีนะครับ แต่ก็ใช่ว่า GDDR6 จะมีความเร็วอย่างที่ว่าไปก็คือ 18 กิกะบิตทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกตอนแรกใช่ไหมมันมีGDDR6X มี GDDR6 bandwidth ที่หลากหลายนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้ของ Micron เนี่ย GDDR6 เขามีความเร็ว bandwidth สูงสุดที่ 23 กิกะบิตต่อวินาที แล้วก็ใช้ signaling method แบบ PAM เช่นเดียวกับ GDDR7 ที่ว่าไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะพอเห็นกันว่า GDDR7 รุ่นแรกเนี่ยประสิทธิภาพอะไรต่างๆเนี่ยครับมันก็อาจจะยังไม่ได้หนีกับ GDDR6 รุ่นท็อปๆมากมายแต่อย่างใดนะฮะ และเมื่อมาใช้งานจริงแล้วนะครับ Memory แบบ GDDR7 เนี่ยถ้าจับคู่กับ Bus Width 256 บิตนะครับก็จะสามารถทำความเร็วได้ประมาณ 1,152 กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับสำหรับการโอนถ่ายรวมนะครับ และถ้าจับคู่ Memory Bus Width ที่ 384 บิตนะครับก็ทำความเร็วได้ที่ 1,728 กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ อันนี้คือความเร็ว 1.7 กิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ไม่ใช่กิกะบิตนะครับ ก็ถือเป็น Memory แบบ next gen อย่างแท้จริงเลยนะครับ แต่ว่าคำถามจริงๆแล้วเนี่ย ก็คือเราจะได้ใช้กันเมื่อไหร่นะครับไอ้ GDDR7 เนี่ยมันมีข้อมูลออกมาแล้ว และเมื่อไหร่เราถึงจะสามารถซื้อการ์ดจอที่เป็น GDDR7 ได้จริงนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ คำตอบก็คืออีกนานนะครับ ใครที่ซื้อ GDDR6 ตอนนี้คุณสบายใจได้เลยนะครับ ว่าคุณยังได้ใช้อีกยกใหญ่นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างแรกสเปคของ GDDR7 เพิ่งออกมานะครับ เพิ่งออกมาแปลว่ายังไม่ได้มีการผลิต ยังไม่ได้มีการเอาไป adaptation ใช้กับการ์ดตัวไหนเลยนะครับ และต่อให้มีการเอาไปใช้กับการ์ดแล้วเนี่ย มันจะใช้กับใครก่อนครับ มันจะใช้พวกการ์ด HPC หรือว่า High Performance Computing หรือว่าใน Data Center ทั้งหลายก่อนนะครับ ไอ้พวกตลาดคอมเล่นเกมของเราเนี่ยถือว่าเป็น priority ท้ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการความสามารถในการประมวลผลอะไรที่สูงเท่าพวกกลุ่ม High Performance Computing นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ผมคิดว่า
Okay.
GDDR6 ยังอยู่ไปอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ เรามาเริ่มนับถอยหลังเป็น GDDR7 ก็ต่อเมื่อมันมี Product ไอ้กลุ่ม GDDR7 ใน High Performance Computing แล้ว ตอนนั้นค่อยมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเข้าตลาด gaming เมื่อไหร่